สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคุยสาระ เอช อาร์ Channel ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวกับเรื่องราวดีๆของคนไทยเรา สำหรับโครงการคนละครึ่งรอบใหม่มาฟังรายละเอียดกันนะครับ คนละครึ่งรอบใหม่เงื่อนไขอาจไม่แตกต่าง คาดเริ่มใช้ได้เร็วสุดเดือนตุลาคมนี้ คนละครึ่งรอบใหม่เงื่อนไขอาจไม่แตกต่าง หวังช่วยเหลือประชาชนฟื้นฟูเศรษฐกิจ พร้อมคาดเริ่มใช้ได้เร็วสุดเดือนตุลาคมนี้ จากกรณีรัฐบาลอนุทิน มีแนวคิดที่จะนำโครงการคนละครึ่ง กลับมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วนอีกครั้ง ขณะที่กระทรวงการคลัง มีความพร้อมที่จะทำโครงการคนละครึ่งได้ทันที หากมีนโยบายออกมาชัดเจน เพราะขณะนี้มีความพร้อมทั้งในส่วนระบบงบประมาณ และความเหมาะสมต่อสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน หากได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้ว จะใช้เวลาในการเตรียมการไม่นาน หากนโยบายชัดเจนและมีการสั่งการจากระดับสูง ประมาณการใช้เวลาไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน สามารถเริ่มโครงการได้เลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจะตรงกับช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ที่เศรษฐกิจต้องการแรงผลักดันเพิ่มเติม ทั้งนี้กระทรวงการคลังมองว่า การทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบคนละครึ่ง เป็นเรื่องที่มีประสิทธิภาพสูง เพราะช่วยได้ทั้งการลดภาระค่าครองชีพของประชาชน และเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งมีผลกระทบเชิงบวกในวงกว้าง เป็นประโยชน์ทั้งในภาคประชาชนที่มีการใช้จ่าย รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้า ที่สามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น สร้างการไหลเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจฐานราก สำหรับด้านงบประมาณ รัฐบาลได้จัดสรรงบกลางเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไว้แล้ว จำนวน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งรัฐบาลชุดใหม่สามารถนำงบประมาณก้อนนี้ ออกมาใช้ดำเนินโครงการคนละครึ่ง หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นๆได้ทันที โดยไม่ต้องรอการขออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม ส่วนด้านความพร้อมของระบบเทคโนโลยี ก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ เพราะที่ผ่านมากระทรวงการคลัง เคยดำเนินโครงการคนละครึ่งมาแล้วถึง ห้ารอบ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและแอปถุงเงิน ทำให้มีประสบการณ์และความชำนาญ ในการจัดการระบบเป็นอย่างดี ดังนั้นหากจะเดินหน้าโครงการต่ออีกครั้ง ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังที่มีอยู่แล้ว เปิดให้ประชาชนลงทะเบียน และดำเนินการรับจ่ายเงินได้ทันที โดยไม่ต้องพัฒนาระบบใหม่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่จะต้องมีการติดตามและปรับปรุง คือเรื่องของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งก่อนหน้านี้มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ทั้งร้านเล็กและร้านใหญ่ รวมกันเกินกว่า หนึ่งล้านร้านค้าทั่วประเทศ ครอบคลุมทั้งในเขตเมืองและชนบท สำหรับช่วงที่มีการหยุดโครงการไป อาจมีร้านค้าบางส่วนถอนตัวออกจากระบบ หรือปิดกิจการไป ดังนั้นจึงจะต้องทบทวนและตรวจสอบ ตัวเลขร้านค้าที่ยังคงดำเนินกิจการอยู่อีกครั้ง แต่ไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อน เพราะสามารถดำเนินการแบบสองขั้นตอนคู่ขนาน คือเปิดให้ร้านค้าที่อยู่ในระบบ และพร้อมดำเนินการรับเงินเริ่มทำงานไปก่อนได้ และในขณะเดียวกัน ก็เปิดรับสมัครร้านค้าใหม่ หรือร้านค้าที่ต้องการกลับเข้าร่วมโครงการไปพร้อมๆกัน เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่การให้บริการ ได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง นอกจากนี้กระทรวงการคลัง ยังได้เตรียมความพร้อมในด้านการประชาสัมพันธ์ และการให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับขั้นตอนการใช้งาน เพื่อให้โครงการสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และสร้างผลกระทบทางบวกต่อเศรษฐกิจโดยรวม ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้อีกด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดติดตามด้วยนะครับ